ทำไมปุ๋ยของ Join&Coin ถึงไม่มีวางจำหน่ายตามร้านขายปุ๋ยทั่วไป แล้วก็ไม่มีบริการเซลแมนวิ่งส่งปุ๋ยอะไรพวกนี้ถึงไม่มีครับ ไม่มีครับ ย้ำนะฮะว่าไม่มี เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าปุ๋ยของ Join&Coin เป็นหนึ่งในสินค้าของธุรกิจ Join&Coin Corporation ซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่าย ฟังไม่ผิดครับ ปุ๋ยของ Join&Coin เป็นสินค้าในธุรกิจเครือข่าย เขาสรรสร้างปุ๋ยสิ่งนี้ให้มีคุณภาพเพื่อเปิดใจลูกค้า เปิดใจพี่น้องเกษตรกร แล้วดึงพี่น้องเกษตรกรเข้าสู่ระบบเพื่อมีโอกาสสร้างรายได้กับธุรกิจ Join&Coin ตามแผนการตลาดของ Join&Coin ในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย จึงไม่มีวางจำหน่ายทั่วๆไป เปรียบเสมือนสินค้าของ Amway สินค้าของกิฟฟรีน เพื่อนๆไปซื้อร้านตามร้านขายของทั่วๆไปมีไหมฮะ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยสินค้าธุรกิจเครือข่ายทุกตัวเนี่ยคุณภาพทั้งนั้น ใช้แล้วเนี่ยประทับใจแน่นอน เป็นสินค้าที่คุณภาพมากกว่าตามท้องตลาด เมื่อ Join&Coin มีรูปแบบในการทำธุรกิจแบบธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเซลล์ ไม่มีเซลแมนครับ ไม่มีคนวิ่งขายปุ๋ย ไม่มีเด็กวิ่งขายปุ๋ย ไม่มี และเราก็ไม่สามารถไปซื้อปุ๋ยของ Join&Coin ตามร้านขายปุ๋ยทั่วไปได้ด้วย เพราะไม่มีคนวิ่งส่ง อยากได้ต้องติดต่อผู้ที่มีรหัสสมาชิกของ Join&Coin เท่านั้น หรือสมัครสมาชิกเข้ามาเป็นทีมงาน แล้วก็เอารหัสสมาชิกนี้ไปซื้อสินค้ากับ Join&Coin โดยตรงได้เลย ก็เหมือนเพื่อนๆไปร้านขายตรงร้านธุรกิจเครือข่ายทั่วไปแหละเพื่อนๆก็ต้องไปเอง ไม่มีบริการแบบเด็กวิ่งขายปุ๋ยไม่มี เราเป็นเจ้าของธุรกิจ อันนี้คือคอนเซปต์นะครับ การสมัครสมาชิกเข้ามานั่นคือเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราไม่ใช่ลูกค้า Join&Coin ไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อจะหาลูกค้า แต่ Join&Coin มุ่งเน้นที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ให้กลายมาเป็นอาชีพให้พี่น้องเกษตรกร Join&Coin ย่อมาจาก J&C J&C อาจจะแปลได้ว่า Job and Career ก็คืองานและอาชีพ เราสรรสร้างสินค้าของ Join&Coin เพื่อให้เกิดงานและอาชีพ ไม่ใช่เน้นเพื่อให้เกิดลูกค้า เราสรรสร้างปุ๋ยดีมีคุณภาพหรือสินค้าที่ดีมีคุณภาพขึ้นมาเพื่อเปิดใจให้ลูกค้าเข้ามาเป็นทีมงาน เข้ามาเป็นองค์กร เพื่อให้เขามีโอกาสมีงาน มีอาชีพ ทั้งเสริม ทั้งเพิ่ม ทั้งหลักได้หมด นี่คือคอนเซปต์ของ Join&Coin ครับ เด็กวิ่งงานจึงไม่มี เด็กวิ่งปุ๋ยจึงไม่มี เพราะเราไม่ได้มองเพื่อนๆเป็นลูกค้า เรามองเพื่อนๆเป็นคู่ค้าที่มีโอกาสใช้สินค้านวัตกรรมของ Join&Coin ไปสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเพื่อนๆแล้วแบบนี้มันมีแบบจัดส่งไหม มีบริการจัดส่งครับ บริษัท Join&Coin มีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เอง แต่จะบอกว่ามีเด็กวิ่งงานไหมไม่มี จ่ายเงินหน้างานได้ไหม เอาของมาลงก่อนแล้วจ่ายเงิน ไม่มี ถ้าซื้อเยอะจะราคาถูกลงไปไหม จะซื้อรายชิ้นหรือรายหลายๆชิ้น ราคาก็เท่ากันฮะ คิดเป็นราคาต่อหน่วย แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นตันๆเนี่ยอาจจะมีส่วนลดอย่างเช่นปุ๋ย1ตันเนี่ยจะมีส่วนลดอยู่700 ก็เพื่อนๆก็ไปรับเองที่สาขาไปขนเองอะไรเองก็ว่ากันไป ความที่เขาเป็นธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะฮะ ถึงแม้เพื่อนๆจะอยู่ใกล้โรงงานผลิตปุ๋ยของ Join&Coin จะไปซื้อหน้าโรงงานเขาก็ไม่ขายให้นะฮะเขาไม่ขายหน้าโรงงานเขาไม่ขายส่งเขาขายในรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายเท่านั้นนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมปุ๋ยของ Join&Coin จึงไม่มีเด็กวิ่งงานจึงไม่มีเซลล์ขายปุ๋ยจึงไม่มีคนไปวิ่งส่งปุ๋ยหรือไปแนะนำนำเสนอแบบเซลแมนไม่มีเพราะวัตถุประสงค์หรือแนวทางการทำการตลาดของ Join&Coin มันแตกต่างกันอันนั้นเขาเรียกว่า direct sale ของเราเป็น multi level marketing คือธุรกิจเครือข่ายนั่นเอง direct sale ก็คือขายตรงๆตรงๆมันไม่เหมือนกันเอาแล้วอย่างนี้ฉันจะซื้อที่ไหนอ่ะก็ซื้อที่ผมนี่ไงเพราะผมเป็นสมาชิกของ Join&Coin ไงอะไรเกิดว่าฉันอยากเป็นสมาชิกด้วยทำไงอ่ะก็สมัครที่ผมไง One Stop Service ครับเพื่อนๆติดต่อผมได้เลยอยากจะสมัครสมาชิกหรืออยากจะได้สินค้า Join&Coin มาคุยกันได้หลังไมค์ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ